แมว ยังง่วงอยู่เลยอ่ะพิวกิม ตื่นเช้าจังขอนอนอีกนิดตื่นได้แล้วจักช้า ดูที่ซิสเตอร์เนี่ยโอ้ยนี่อะไรอ่ะ ลูกปัดไงลูกปัด เอาไว้ทำอะไรอ่ะ แม้ต้องอธิบาย
สายประคำนี้นะจ๊ะ เป็นสายประคำที่เอาไว้สำหรับการสวด เวลาที่เราสวดเนี่ย จิตใจของเราก็จะสงบขึ้น
อ๋อพี่กิมเข้าใจพี่กิมอยากจวดบ้างอ่ะได้ไหมอ่ะได้ไหม
ได้สิจ๊ะ
โอ้ เป็นมอคค่า มอคค่าจะเอามาเล่นเอามอคค่าก็จะเอา ปลาทู มาร้อยเป็นสายประคำแล้วก็จะสวดให้มีอาหารเปียกที่ไม่มีวันหมด พิวกิมก็อยากจะสวดแต่มันจะสวดยังไงนะจะขออะไรดีนะ พิวกิมนึกไม่ออก
พิวกิมอยากจะสวดเพื่อความสงบก็ได้นะจ๊ะ หรือจะออกไปข้างนอก ไปหาซิสเตอร์มิคาเอลาไปสวดกับเขาก็ได้ ถ้าอยากไป
ไป
โอ้ เวลาเราสวดสายประคำ เราจะต้องทำใจให้สงบ แล้วเราก็รำพึงในสิ่งที่เราทำมา แล้วก็ไตร่ตรอง เราจะได้เป็นคนที่มีสติ
มีสติมีสติ แล้วจากนั้นเราก็ได้มาทำงานต่อโดยการนอนใช่ไหมซิสเตอร์ แต่พิวกิมยังไม่อยากนอนอ่ะพิวกิมไปสวดอีกรอบได้ไหมอ่ะ
อ้าว เด็กๆ อยากจะสวดอีกรอบเหรอจ๊ะ ได้เลย เดี๋ยวเราจะมาสวดต่อหน้าตู้ศีลมหาสนิทกัน
ได้พิวกิมจะสวด ปอกาก็จะสวดแต่ตอนนี้ ง่วง ง่วงเหมือนกันไปนอนกันเถอะมอคค่า คลักเฟ คลักเฟ โอ้ ช่างมีความสุขมันเป็นงานที่มอคค่าถนัดจริงๆเลยงานนอนเนี่ย ไอ้มอคค่าเป็นตัวที่นอนมีประสิทธิภาพเอาละ จบแล้วนะมอคค่า สรุปได้อะไรเนี่ย ก็ได้สวด